สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Banana Fix นะครับ วันนี้มาเล่นเกมซอมบี้นะ ยิงซอมบี้นะครับ เนี่ยชื่อเกมนะครับ อยู่มุมขวามือ พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วเล่นเลยนะ เกม โห
All right, let's roll.
ภาพเกมแรกเหมือน จี ที เอ อะทุกคน เออ เออ เกมไม่ธรรมดานะครับ เกมไม่ธรรมดา
Water. Some water. Bring this on.
อะไร
Okay.
อ๋อ มันจะมีสัญลักษณ์บอก ให้เราเดินตาม มันไป แล้วเราเดินไปตรงนู้นอีกอะไรวะ เออ อ๋อ พอระเบิดนะ
I have a bad feeling about this.
ซอมบี้อ่ะ อ๋อ ถ้าเราเดินใกล้ๆไป ถ้าเราเดินไปใกล้ๆอ่ะ เราจะเจอซอมบี้ ซอมบี้ตัวโคตรใหญ่ ซอมบี้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ซอมบี้ มันมีทางบอกให้เราไป เราก็ต้องไปตามทาง อะไรวะ อ้าว เฮ้ย ปิดประตูกูอีก เออ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมตกมา ทำไมผมตกลงมาทุกคน ไม่เคยเล่นนะเกมนะ ไม่เคยเล่นเลย เหมือนซอมบี้อะตาย อ่ะ มัน เอา เอาผ่านละ แค่นี้ผ่านเลย แค่เดินมาหาประตูผ่านเลย ง่ายจัง ง่ายไปปะวะ อ้าว
Bring it on.
ไอประตูเพิ่งเข้ามานี่ว่ะ เดินไปอ่ะ ให้เราเดินไป เจอศาสตราจารย์นะ เออ ซอมบี้อ่ะ มันเป็นซอมบี้ทุกคน ฟาดหัวแตก อะไร
What the hell is this?
มันมีสัญลักษณ์บอกให้เราเดินไปอ่ะ เราก็ต้องเดินไปนะ มันต้องใช้ปืนด้วยอ่ะ เล็งไว้ อ๋อยิงมันนะเราต้องยิงมันเราต้องยิงมัน ปืนเรื่องสมจริงจังวะ
Glad to see you here.
เออเฮ้ยเพื่อนเราอ่ะ โอ้โห สาวโคตรเย็นเลย
I've been stuck here for ages.
เฮ้
All right, let's roll.
ย โอ้โห
Follow me. I know a shortcut.
Okay.
อ่าเราอย่าคิดเล็กนะอย่าคิดเล็ก เดินเดินไปต่อ เฮ้ยสิเฮ้ยสิเออกูเป็นโจรแล้วล่ะสุด เออเดินเข้ามาเอาทรงทำทรง เดี๋ยวพี่จัดการเองน้องสาวโอ๊ย มาดิอ้าวอ้วนไอ้เหี้ย มันเจอพี่ อะไร อ้าวประตูปิดอีก
Damn! It's closed!
อะไร
Hold on!
ซอม บงซอมบี้ตามมาอีก
No problem.
อะไร เดี๋ยว รหัสดิ
Get ready for some trouble.
เดี๋ยวรหัสดิ เออซอมบี้มีซอมบี้อ่ะ ตัวเหี้ยฟาดหน้ามัน ยิงหัวแตก เฮ้ยมึงเข้ามาได้ไงเนี่ยมึงเข้ามาได้ไงมาทำร้ายอะไร มึงมาอะไรเนี่ยโอ้โหมีเงินด้วยโหขอบคุณ อ้าวซอมบี้ซอมบี้ อะไรวะ ซอมบี้เลยสองตัว นี่เงินเลย
All right, let's go.
ประตูล็อกประตูเปิดแล้วประตูเปิด สำรวจกันนะสำรวจกันสำรวจ อืม
I wouldn't make it this far without you.
มันให้เราขึ้น ไป
Ah, that was close.
อันนี้นะมามาตรงนี้เอาผ่านผ่านเลย แค่นี้ผ่านเลย แค่เดินมาจุดนี้ก็คือผ่านเลยนะมาเซฟ จุดนี้คือผ่านเลย มันจะให้เราสู้กับบอสยักษ์ไหมวะอันนี้ภาค สองป่ะวะ
All right, let's go.
คือยังไม่เคยเล่นภาคแรกไง นี่จู่ๆกูมาเล่นภาคสองใช่ไหม
Shit! Watch out!
โอ้ว้าวมันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ที่น่ากลัวไอ้ที่มันมีควันเหลือง มันให้กูเดินไปตรงไหน
Okay, let's take it to the right.
I'm okay I try อีก้านมาเอ้ย โอ้ยกูขอลงไปหน่อย โอ้ยตกลงไปได้ไงเนี่ย
Are you okay? Meet me in the room.
ตกได้เลย หายดูดูสิ มันจู่ๆมันขึ้นมากูตายอ่ะ หรือว่าไง อะไรกูกดออกอะไร กดผิดอ่ะ อะไร ดูดูหน้าผู้หญิงดิ กูกลายมาเป็นผู้หญิง สั่งให้เก็บให้กูเก็บยงเก็บยา
All right.
อะไรอะไรอะไรเหี้ยอะไร คือแบบ คือแบบเมื่อกี้ผม แบบแบบเพิ่งมาแป๊บเดียวนะกูตายเลยเหรอ กดอะไรต่อกดอะไรต่อ Skibidi
All right.
Skibidi อะไร มาเป็นประเทศให้กูไปยิงเล่นยังไงนะ เข้าท่า โอเคกลับมาทุกคนมา เหมือนเมื่อกี้ยังไม่แบบยังไม่พอใจ ยังไม่พอใจของเกมยังไม่พอใจเรานะ
What do we have here?
อยากให้เราทำภารกงภารกิจเยอะ
Enter the world of pain.
เดี๋ยวเราเล่นด่านนี้จบนะครับ ก็ คงจะได้รู้เรื่องเยอะกว่านี้นะ อาจจะแบบเล่นเกมนี้ได้เยอะกว่าเดิม น่าจะรู้ได้เยอะกว่าเดิมโอ้โหมาแต่ไกลเลยพี่หน้าหล่อ ก็คุณงงนะซอมบี้ซอมบี้อะไรในเกมนี้ตาเขียว ซอมบี้กินมะพร้าวมะนาว ตาเขียว โอเค ไหนต่อ โอเคนะทุกคนเอา ปิดประตูกูอีก เดินทางไหน ทางนี้อ่ะ อืม เอาเว้ย อะไร
Ooh, that was gross.
เราจะต้องไปตามไอ้นี่นะ เอ้ยซอมบี้มา งั้นแบบ ทำเหมือนว่ากูจะเหมือนว่าเลือดกูจะลดอะ
Want some?
เลือดเต็มหน้าจอ กูก็คิดกูก็คิดว่ากูเล่นแกนนี่ อยู่ได้อยู่วันที่สี่ เนี่ยเลือดเต็มหน้าจอเลยไปเถอะ เล่นแกนนี่ด่านที่สี่มา อ่ามีจอให้เข้าอ่ะ ความจริงเราไม่ไม่ได้เล่นเกมนี้นะ โอ้ซอมบี้ มันจะมีบอกเลยนะว่ามีข้างหลังมีซอมบงซอมบี้เลยบอก โอ้มีคนคนทุบซอมบี้เราด้วยโอ้
Oh, that was close.
Ah, there you are.
เอ้าเอ้าทำไมเดินไปไม่ได้เอ้า โอเคครับทุกคนก็กลับมากันอีกรอบนึง ก็ เป็น
Killing time.
แมปใหม่เราได้ปืนใหม่ด้วยเราได้ อัปเกรดอาวุธเรียบร้อยแล้วก็มีปืนใหม่มาแล้ว พร้อมยิงเป่าหัวซอมบงซอมบี้โอ้โหเล็งได้ดีมากโอ้ ที่เนี่ยอันนี้เคยมีน้ำนะแล้วผมก็เคยตกปลาที่นี่มาก่อน แต่เดี๋ยวนี้ตกปลาไม่ได้นะปลาแห้งนะปลาหาปลาเป็นซอมบี้แดกไปก็กลายเป็นซอมบี้ โอเคใครที่แรงขนาดนี้มันไม่เข้า
Hell yeah!
งงว่าเป่าคน แต่มันมีเหมือนเลย ยิงแบบไม่สนลูกใครเลยคุณดูดิ โอ้โหไม่ โหแดกแล้วแม่งยิงแบบรัวๆแล้วแม่งแม่งดับกระสุนให้กูด้วยนะ พอกูยิงซอมบี้หนึ่งตัวกูกูได้กระสุนมาหนึ่งนัด กูอยากรู้ว่าซอมบี้มันแดกกระสุน
What do we have here?
อะไรเข้าไป ถ้ากูไม่ยิงซอมบี้ติดลูกไปปะวะ จุกไปจุกไปรีบวิ่งหนีเลย เสียงซอมบี้มันจะต้องมาอะไรแบบเสียง ลงมือลงมือ โอเคเดี๋ยว อะไรเราต้องพุ่งตามมันเหรอ โอเคโอเคดีมันโอเคมัน perfect มันโอ้ my god มัน perfect เกินไป เนี่ย เอากระสุนกระสุน มีกระสุนมีกระสุน อืมอ๋อซอมบี้ซอมบี้มันเข้ามา ถ้าเสียงซอมบี้ในเกมนี้แม่งดังจริงนะกูว่าแค่นี้เสียง มันตกใจแบบ จะออกมาจุกเลย กูจูอะกูจู นี่ ตัวใหญ่มาอีกไหมวะ นี่คนเนี่ย
Well, I'll be damned. You're the rescue team? Come on. No problem. Let's make a run for it.
อะไร กูยิงปากมึงเลย ยิงหัวมึง เขาต้องเดินตามมึงเปล่าวะ
Nice.
ตามมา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 
Help me.
อย่าเพิ่งยิงน้องกู
I need help.
อย่าไปยิงลูกน้องกูนะเว้ย
Thanks.
โอ้ ไปไม่รักไม่ลายให้แบบวิ่งเร็ว แล้วปล่อยตายเลย
Feel free to stock up on ammo.
อืม อ๋ออ๋ออ๋อกระสุนได้เหรอโอเค
Let's move.
อืม อ๋อเฮ้ย ไม่เดินไม่ถูก
I need help.
ถึงตาย
I've got you. Help.
ตายกระสุน
Help me.
ต้องฆ่าลูกน้องกูนะ ลูกน้องโหด คือมึงจะให้กูเดินไปตรงๆใช่ไหมไอ้แมปไอ้แมปปัญญาอ่อน
Stay down.
ตายไป ไอ้ที่นี่มึงก็เดินแบบช้ามึงเดินเร็วเกินอ่ะ จะเดินทันไหมล่ะ เออเดินเร็วเกินไป ซอมบี้จะแดกกูอยู่แล้วมึงเดินเร็วเนี่ย แล้วกูยิงซอมบี้ให้มึงมึงเดินช้ามึงโดนตบเห็นปะมึงโดนตบปะ เฮ้ยควาย พวกหมา เอาเอา
All right, we've made it.
มา save อะนะ
Thanks.
ให้กูไปเลยอ่ะ เฮ้ยชนะเฉย โอเคครับก็ จบเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็ ไว้ใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็บอกเดี๋ยวจะมาเล่นเกมนี้เพิ่มเติม ถ้าอยากให้ผมมาเล่นเกมนี้ก็บอกเลยนะครับทุกคน ผมรับเล่นครับทุกคนบอกได้เลย อืม ก็จบกันไปแล้วนะก็ กราบเรียนผู้ที่ดูอยู่นะก็ขอบคุณนะครับที่มาดูผมนะครับถึงแม้ผมช่องผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงได้เรื่องเท่าไหร่ก็ very good นะที่มาดู รัก คือก็จบแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามช่องผมแล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย จบ